สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้น็อตติงแฮมเจอกับแมนซีนะครับ น็อตติงแฮมอยู่อันดับที่ 14 นะครับ แมนซีอยู่อันดับที่ 1 นะพี่วันนี้ แมนซีเล่นในบ้านน็อตติงแฮมนะครับ มาดูสถิติของทั้งสองทีมกันนะครับ แมนซีนะครับ ชนะมาทั้งหมด 3 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ น็อตติงแฮมชนะ 2 แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับ น็อตติงแฮมนะครับ แพ้ 3 จาก 4 เกมหลังนะ รวมทุกรายการนะครับ ฟอร์มแนวรุกนะห่วยนะของน็อตติงแฮมนะครับ พวกเขาได้แค่ 1 ลูกจาก 4 เกมนะครับ นอกจากนี้น็อตติงแฮมนะครับ แพ้ 6-0 นะครับ จากเกมแรกที่พบกับแมนซีนะ เกมนี้น็อตติงแฮมนะครับ ไม่น่าหวังนะครับ น้องฟันธงไปที่แมนซีนะครับวันนี้ เรือใบต้องมานะครับวันนี้ น้องมีกลุ่มนำเล่นด้วยนะครับ มีสมาชิกมากกว่า 300 ท่านเลยนะพี่นำเล่นกันทั้งวันนะครับ น้องมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ 300 ฟรี 100 1,000 ฟรี 300 บาทนะครับ ใครสนใจ add ID ไลน์น้องมาได้เลยนะพี่ มีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ